ตอนนี้เขาทำงานกันนะคะ ตอนนี้เขาทำงานกันค่ะ เพราะว่าทุกคนที่มาดูแลเด็กๆตรงนี้เขาจะมาทำงานกันนะคะ คือทำฟรีนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์โอ้มีแพะด้วยเห็นไหมคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่อะไรอะมีคนที่ว่าไม่ค่อยสบายอะเห็นไหมคะ มีขายทุกอย่างเห็นไหมคะมีต้นไม้ มีแพะมีอะไรด้วยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะโอ้ยมีมีสารพัดเลยเห็นไหมคะมีไก่มีอะไรด้วยเห็นไหมคะ ดีอย่างคือเราอยู่ข้างบ้านถ้ามีแดดนะคะ คนจะเต็มเลยนะคะ ตรงเนี้ย ถ้ามีแดดเนี่ยนะคนจะเต็มเลยแล้วก็อยู่ข้างๆกับในเมืองเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมของทุกอย่างเนี่ยเขาจะทำทำมาขายเห็นไหมคะนี่เห็นไหมคะมีดอกไม้เล็กๆก็จะมีทุกจุด พวกน้องๆก็จะทำเองนะคะก็จะทำแล้วก็ขายใครต้องการซื้อเขาก็ขาย พวกต้นไม้เขาทำเองนะคะ เห็นดอกไม้ทิวลิปนี้ไหมคะ สีสวยไหมอือฮึเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นวิวแบบธรรมชาติเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ธรรมชาติมากเลยเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีทำงานเห็นก็มีม้าด้วย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะนี่ไงม้าเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ น้องๆก็จะทำงานกันเห็นไหมคะเออเห็นไหมคะเขาจะปลูกชำของขาย เห็นไหมคะเขาจะมีหน้าที่ทุกคนจะมีหน้าที่ของตัวเองเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่คือน้องๆก็จะมีหน้าที่ของเขาทำงาน เห็นไหมคะ นี่ความสุขของพวกเขานะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ น่ารักนะคะ เห็นเขาอยู่แบบนี้เขาก็มีความสุขนะคะ คือทุกคนที่อยู่ตรงนี้คือไม่พูดง่ายๆว่าไม่เต็มร้อยนะคะ แต่เขาก็มีความสุขนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะไม่ว่าอะไรนะคะ เพราะเราอยู่อยู่ใกล้ๆนี่มีม้ามีอะไรด้วย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ Goedemorgen. Zo. สวยนะคะนี่มีไก่ด้วย มีโซนนี้ด้วยดิฉันว่าเราวนอ่ะ โอ้ดูลูกหมานะคะแพนนี่ puppy kom hier kom hier kom hier โอ้ยนี่นี่ดูลูกหมานะคะดูสวยมากเลย Echt heel heel mooi kom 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 เห็นไหมคะ น้องก็น่ารักนะคะ เห็นไหมเห็นไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วไม่กล้าจับ ไม่กล้าจับ น้องเข้ามาแล้วมาแล้วน่ารักมากเลยเห็นไหมคะโอ้ย is mooi เห็นไหมคะ เห็นไหมคะไม่ได้กลัวคนนะคะหมาตัวเล็กๆ <laughs> ตัวเล็กมากเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะกุ๊ก เห็นไหมคะน่ารักนี่คือความน่ารักของสัตว์เห็นไหมคะจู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 เห็นไหมคะเขาจะให้เราจับเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ น่ารักมากเลย เห็นไหมคะ อืม นี่คือสวนสัตว์เล็กๆนะคะ ที่ว่าเห็นใช่ไหมคะ แล้วก็ท่อนบนจะเป็นฝั่งนู้นจะเป็นตัวเมือง ก็ห่างจากเมืองประมาณกิโลกว่าๆเองนะคะ เห็นไหมคะ ดูความน่ารักของน้องๆ เห็นไหมคะ กุ๊กกุ๊กเมียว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 ความเยอะความเยอะ ว้าว เห็นได้น่ารักไหมจะมีสัตว์เกือบทุกชนิด เห็นไหมคะโอ้ย สวยมากเลย น่ารัก มาเร็ว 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 เห็นไหมคะ รอบๆนี้จะเป็น อ่า เป็นอะไรล่ะคะ ที่เขาว่า คือเฉพาะตรงนี้เนี่ย เขาจะให้แต่ว่าน้องที่ไม่ค่อยเต็ม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นทุกคนก็จะทำงานกัน เห็นไหมคะ มีเสียงไก่ มีเสียงอะไรด้วย นี่คือธรรมชาติมากเลยค่ะ ชอบมาก รอบๆก็เป็นที่ที่เราอยู่ เห็นไหมคะ ดูน้อง ดูน้องเขามาเนี่ยมีไก่ด้วย เห็นไหมคะ เห็นไหม เขาก็ทำงานกัน เห็นไหมคะ นู่น ไก่ไปตีกันแล้วทางนู้น เห็นไหมคะ นี่ความสุขของคนที่ว่าไม่เต็มร้อยเขาจะทำงาน เห็นไหมคะ ว้าว เห็นไหมคะ เห็นไหมนี่เห็นไหม เห็นไหม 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 เห็นไหมคะ เขาไม่ค่อยเต็ม แต่ว่าเขาก็มีมีจิตใจที่รักสัตว์นะคะ ที่เขามาทำงาน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยมาก นี่คือธรรมชาติตอนเช้าๆนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ Iedereen iedereen werken เห็นไหมคะ ทุกคนเขาก็ทำงานทำหน้าที่ เขาจะรู้หน้ารู้หน้าที่นะคะ ถึงเขาบอกไม่เต็มร้อย แต่เขาแบบว่ารู้หน้าที่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ก้มเยอะก้มเยอะ เห็นไหมคะ เขาจะมองเราอยู่ตลอดเวลา เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศน่าเที่ยวค่ะ ก้มเยอะก้มเยอะ เนี่ยเราก็จะหาแกะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเขาจะมองแล้วเขาจะมีตื่นเช้ามาจะให้น้ำให้อาหารสัตว์ทุกวัน เขาจะอยู่ อยู่แบบยังไงคะ อยู่แบบว่า ไม่ต้องเสียทางหลวงเป็นคนจ่ายหมดนะคะ ที่ว่าไอ้คนที่พิการ พิการทางสมอง คือล่าช้านะคะ เห็นไหมคะ นี่คือวิวรอบๆนะคะ รอบๆอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูอพาร์ตเมนต์นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่คือรอบๆนี่อพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่ เห็นไหมคะ อยู่จุดนี้เลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยมาก วิวอาจจะธรรมชาตินะคะ สวัสดีค่ะ ดูน้อง